การสัมมนาสสพรรคก้าวไกลเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดประชุมสภา ระดมความคิดเกี่ยวกับการเสนอร่างกฎหมายของก้าวไกลจำนวนกว่า สี่สิบ ฉบับที่จะยื่นทันที ทีนี้พาไปดูความตั้งอกตั้งใจของก้าวไกลกันหน่อยแม้ว่าเขาจะเป็นสสใหม่สสที่ถูกมองว่าเอ๊ะเป็นพระบวชใหม่เป็นสามเณรนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะ แต่เขาก็มีความตั้งใจในการที่จะทำหน้าที่ให้กับประชาชน โดยเขามีการสัมมนาสสพรรคก้าวไกลซึ่งเขาก็จัดกันเป็นวันที่สองแล้วนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดประชุมสภาช่วงเช้าเนี่ยเขาเริ่มด้วยการประชุมเชิงปฏิบัติการหรือว่าเวิร์กช็อประดมความคิดเกี่ยวกับการเสนอร่างกฎหมายของก้าวไกลจำนวนกว่า สี่สิบ ฉบับที่จะยื่นทันทีเลยนะคะคือสภาเปิดปุ๊บยื่นปั๊บว่างั้นเถอะ ทางด้านของคุณไอติมค่ะพริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ย ได้พูดถึงความสำคัญของเรื่องนี้นะคะโดยบอกว่า ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยเสมือนอยู่ในเกมชักกะเย่อค่ะ ในทางหนึ่งเราก็มีระบบที่ล้าหลัง ที่ไม่อนุญาตให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่ขยายอำนาจของสถาบันและกลไกทางการเมืองที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน แต่อีกทางหนึ่งเราก็มีสังคมที่ก้าวหน้า ประชาชนมีความคาดหวังการเปลี่ยนแปลงสูง สะท้อนอย่างชัดเจนผ่านผลการเลือกตั้งที่พรรคจากขั้วฝ่ายเดิมได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจนทำให้พรรคการเมืองอันดับหนึ่งและอันดับสองมาจากซีกฝ่ายเดียวกันในสภาชุดที่แล้ว ซึ่งมักไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง อืม เพื่อตอบรับต่อความคาดหวังของประชาชนที่ขึ้นสูงมาก พรรคก้าวไกลต้องมีบทบาทเป็นเหมือนกังหันลมที่แปรสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า โดยภารกิจหลักในสภาของพรรคคือการผลักดันกฎหมายเพื่อขับเคลื่อนนโยบายและสร้างความเปลี่ยนแปลงในสามด้านหรือสามเปลี่ยนได้แก่หนึ่งการเปลี่ยนกฎหมาย คือการทำให้กฎหมายที่ก้าวหน้าผ่านสภา โดยจำเป็นต้องสร้างการมีส่วนร่วมและร่วมกันผลักดันกับภาคประชาชน สอง การเปลี่ยนความคิดโดยอาศัยกลไกและเวทีสภาในการรณรงค์และสื่อสารสาระสำคัญของกฎหมายกับประชาชน เพื่อสร้างความเข้าใจในสังคมแล้วก็คลายข้อกังวลของผู้เห็นต่าง สาม การเปลี่ยนวัฒนธรรมการเมืองโดยทำให้เห็นถึงประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับจากการมีรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับงานสภา ทั้ง ในการขับเคลื่อนนโยบายและการให้ความร่วมมือกับกลไกตรวจสอบถ่วงดุล จากนั้นมีการแบ่งกลุ่มนะคะโดยให้สสแต่ละคนเนี่ยเลือกประเด็นร่างกฎหมายที่สนใจ อย่างเช่นปฏิรูประบบราชการกระจายอำนาจการศึกษาสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจที่ดินแรงงานพร้อมกับวางแผนงานสำหรับการขับเคลื่อนกฎหมายให้ผ่านสภา ซึ่งสสพรรคก้าวไกลก็ได้แสดงความเห็นกันอย่างหลากหลายนะคะพิจารณาทั้งด้านความสำคัญแล้วก็ความเห็นที่แตกต่างต่อประเด็นต่างๆในร่างกฎหมายนั้นเพื่อกำหนดแนวทางการทำงานแล้วก็สื่อสารต่อประชาชนซึ่งคุณไอติมย้ำว่าการผลักดันกฎหมายกว่า สี่สิบ ฉบับนี้เป็นเพียงชุดแรกที่จะถูกเสนอโดยผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลในสมัยนี้และจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสร้างประเทศที่ดีกว่าเดิมและช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุนะคะอดีตรองปลัดกระทรวงยุติธรรมและอดีตปลัดสำนักนายกก็ได้มาเล่าถึงประสบการณ์การทำงานอธิบายกระบวนการกฎหมายแล้วก็ได้มีการถามตอบข้อสงสัยของสสแต่ละคนด้วย ทีนี้สมมุติว่าการจัดตั้งรัฐบาลผ่านพ้นไปได้นะคะ กระทรวงแต่ละกระทรวงที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาจะได้กันคนละ สิบสี่ เก้าอี้รัฐมนตรีนะคะ ซึ่งในส่วนของกระทรวงเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่ามีองค์กรภาคประชาสังคมและเครือข่ายองค์กรชุมชนเนี่ย เขาเผยแพร่จดหมายเปิดผนึกถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกลและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยขออภัยพรรคก้าวไกลนะคะ ว่าทำไมพม.ต้องดูแลโดยก้าวไกลอ่า องค์กรภาคประชาสังคมและเครือข่ายองค์กรชุมชนต่างๆขอเรียนเสนอความเห็นต่อท่านในฐานะพรรคแกนนำหลักซึ่งกำลังดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการชนะเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน โดยให้ท่านพิจารณาว่าทำไมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ต้องดูแลโดยพรรคก้าวไกล เดี๋ยวแอนจะสรุปย่อๆนะคะเพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว ประการที่หนึ่งก็บอกว่ากระทรวงพัฒนาสังคมนะเป็นกลไกด้านสังคมในการบรรลุนโยบายของรัฐบาลด้านการสร้างสวัสดิการและความมั่นคงในชีวิตที่จะเอื้ออำนวยให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ประการที่สองด้านคุณภาพชีวิตของประชากรไทยในปัจจุบันทางกระทรวงมีพันธกิจที่จะต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มประชากรประเทศไทยในกลุ่มต่างๆนะคะกล่าวโดยสรุปในมิติด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามารถกล่าวได้ว่า กระทรวงมีการดำเนินงานกับประชากรในประเทศไทยโดยรวมแล้วมากกว่าร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสามสี่เก้า ของประชากรในประเทศไทย ซึ่งมีทั้งหมด หกสิบหก ล้านกว่าคนนั่นหมายถึงกระทรวงจะต้องดูแลประชากรทั้งประเทศจำนวนประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านกว่าคนในปัจจุบันนะ แล้วก็ ดังนั้นค่ะเมื่อพรรคก้าวไกลมีอุดมการณ์ที่สำคัญก็คือการทำให้ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากันการสร้างสังคมที่เป็นธรรมและเท่าเทียมและแนวนโยบายด้านการกระจายอำนาจและการสร้างประชาธิปไตยชุมชนจากฐานรากดังนั้นจึงเป็นข้อสรุปที่ว่าพม.ต้องเป็นของก้าวไกลนั่นเองนะคะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์